ประเทศอื่นๆที่เขาเติมฟลูออไรด์ในน้ำดื่มเนี่ยเราไม่มีแบบเขานะอันนี้ยิ่งเน้นความสำคัญของการต้องแปรงฟันด้วยยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์อันนี้ถ้าจริงนี่ไม่รู้จะแปรงฟันกับยาสีฟันฟลูออไรด์ทำไมนะบอกฟลูออไรด์ทำให้ฟันผุนะครับ ก็มาจากคนเดิมเมื่อกี้นะฮะเขาก็บอกเนี่ยมันมีประโยชน์เลยเป็นอันตรายแถม ทำให้เกิดฟันผุด้วยนะครับ จริงหรือเปล่าอันนี้อาจจะเป็นความเข้าใจผิดกับอาการอีกอันหนึ่งนะครับที่เกี่ยวกับฟลูออไรด์นะก็คือฟันตกกระนั่นเอง นะ dental fluorosis นะอันนี้คือตัวอย่างนะครับ ของคนที่ได้รับฟลูออไรด์มากเกินไปและส่งผลต่อฟันนะครับอย่างอันขวาบนก็คือไม่เยอะมากแต่อาจจะมีจุดสีขาวๆนะครับแต่ถ้าเยอะขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะ ขวาล่างสุดก็คือเป็นคราบสีเหลืองๆนี้เลยนะครับ นี่อาจจะเป็นการเข้าใจผิดหรือเปล่าว่าเนี่ยเป็นฟันผุไม่ใช่นะครับนี่ไม่ใช่ฟันผุนะครับเป็นการฟันตกกระนะครับจากการได้รับฟลูออไรด์มากเกินไปนะฮะ ก็อาจจะเกิดขึ้นกับคนที่อาศัยอยู่ใน แหล่งน้ำที่มีฟลูออไรด์เยอะไม่ใช่ฟันผุนะครับ คำถามคือแล้วฟลูออไรด์เนี่ย มันช่วยป้องกันฟันผุได้อย่างไรนะครับ คือต้องบอกบทบาทของฟลูออไรด์ในการป้องกันฟันผุที่ทางทันตแพทย์เขาแนะนำเพราะว่ามันมีกระบวนการที่ว่าการคืนแร่ธาตุคืนสู่ผิวฟันปกตินะในปากเรามันมีแบคทีเรียอยู่แล้วนะครับถ้าเรากินของหวานเข้าไปแป้งหรือน้ำตาลเนี่ย แบคทีเรียมันจะไปทำการย่อยสลายนะครับแป้งและน้ำตาลให้กลายเป็นกรดแลคติกนะครับ ซึ่งไอ้กรดแลคติกที่อยู่ในปากเนี่ยมันจะเป็นตัวการสำคัญเลยในการละลายธาตุในผิวฟันเป็นต้นเหตุของการเกิดฟันผุนั่นเองนะกระบวนการสองอันเนี้ย คือแร่ธาตุละลายแร่ธาตุมันเกิดขึ้นตลอดนะครับ คือถ้าเราใช้ยาสีฟันที่ไม่มีฟลูออไรด์เนี่ย มันก็ช่วยได้แค่กำจัดคราบนะแต่มันไม่มีการคืนแร่ธาตุคืนสู่ฟันได้เพราะว่าฟลูออไรด์ที่อยู่ในยาสีฟันเนี่ย มันจะไปเติมสารที่จำเป็นต่อผิวฟันที่สูญเสียไปจากการชะล้างเนี่ยนะครับเช่นแคลเซียมและฟอสเฟตนะเป็นการป้องกันฟันผุได้อย่างมีประสิทธิภาพคือทำให้ผิวเคลือบฟันเราหนาขึ้นแข็งแรงขึ้นนั่นเองนะครับอาจจะคล้ายกับที่คุณผู้ชมบอกเมื่อตอนต้นนะว่าเอ้ยทำไม หยุดใช้ยาสีฟันฟลูออไรด์มันฟันผุง่ายจังนะเพราะว่าการเสริมผิวฟันกระบวนการนี้มันหายไปนั่นเองนะครับเรื่องการกำจัดคราบฟันเนี่ยทำได้เท่ากันแต่ว่าไอ้ที่หายไปถ้าไม่ใช้ยาสีฟันฟลูออไรด์คือผิวฟันมันจะไม่แข็งแรงเพราะมันไม่มีการเสริมแร่ธาตุกลับคืนนั่นเองนะครับ ซึ่งงานวิจัยที่ยืนยันความสำคัญของการใช้ยาสีฟันฟลูออไรด์นะก็มีอยู่มากมาย นะอย่างของหน่วยงานสาธารณสุขของสหรัฐนะ อ้างอิงข้อมูลจากของ Cochrane Review ปี 2018 กับกลุ่มตัวอย่างเด็กอเมริกัน 20,000 รายนะครับ พบว่าเด็กที่อาศัยอยู่ในชุมชนที่มีน้ำดื่มที่เติมฟลูออไรด์อย่างน้อย 0.7 มิลลิกรัมนะครับอัตราการเกิดฟันผุที่เป็นฟันน้ำนมลดลง 30% นะครับ อัตราการเกิดฟันผุแบบฟันแท้ลดลง 12% นะครับ ส่วนงานวิจัยของ Cochrane Review ซึ่งเป็นงานวิจัยที่มีความน่าเชื่อถืออย่างมากนะครับอันนี้ของปี 2024 ก็ล่าสุดที่ผ่านมา เป็นการตรวจสอบงานวิจัย 150 ชิ้นเพราะว่าเด็กที่อาศัยอยู่ในชุมชนที่เติมฟลูออไรด์ในน้ำดื่มมีอัตราการฟันผุลดลงอย่างมากแต่มีแต่นะครับประโยชน์อันนี้หลังจากปี 1975 มันน้อยลงนะครับ ไม่ใช่มันมีอันตรายอะไรเพราะว่าอย่างที่บอกทุกวันนี้เราจะไปหาฟลูออไรด์จากยาสีฟันมันง่ายกว่าแต่ก่อนนะครับ ทำให้ประโยชน์ ในการเติมฟลูออไรด์ในน้ำดื่มเนี่ยมันลดลงนะ อย่างนี้งานวิจัยอีกอันหนึ่งของมหาลัยแมนเชสเตอร์ก็พบเช่นเดียวกันนะครับ มันมีประโยชน์ไหมมีประโยชน์แหละแต่มันไม่ได้มากชัดเจนเหมือนเมื่อก่อนแล้วเพราะว่าทุกวันนี้เราก็ไปซื้อยาสีฟันฟลูออไรด์ที่ไหนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนของ Cochrane Review อันหนึ่งนะครับ เมื่อปี 2019 เป็นการตรวจสอบงานวิจัยกว่า 100 ชิ้นพบว่ายาสีฟันผสมฟลูออไรด์ลดการเกิดฟันผุได้ดีกว่ายาสีฟันที่ไม่ผสมฟลูออไรด์อย่างชัดเจนนะครับ อันนี้ก็มองได้เหมือนกันนะครับคือ ประเทศอื่นๆที่เขาเติมฟลูออไรด์ในน้ำดื่มเนี่ย เราไม่มีแบบเขานะ อันนี้ยิ่งเน้นความสำคัญของการต้องแปรงฟันด้วยยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์เพราะเราไม่มีแหล่งอื่นแล้วที่ได้รับฟลูออไรด์นะอย่างบางประเทศเขามีทั้งน้ำดื่มมียาสีฟันของเรามีแค่แหล่งเดียวก็คือการแปรงฟันด้วยยาสีฟันฟลูออไรด์อันนี้ยิ่งเน้นความสำคัญเลยนะว่าการแปรงฟันด้วยยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ป้องกันฟันผุได้อย่างชัดเจนนั่นเองครับ